เงินเหลือเท่าไหร่
เงินเหลือเท่าไหร่ อันนี้เริ่มจะเข้าเรื่องหรือเปล่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะวันนี้มาเจอกับเซลล์หนึ่งแล้วก็
วันนี้ ก็พี่โด่งนะครับ
นะสำหรับวันนี้นะคะมาไลฟ์คู่นะคะเซลล์หนึ่งกับเซลล์โด่งนะคะลูกค้านะรู้ไหมว่าเดือนที่แล้วขายได้กี่คัน
ขายได้กี่คันครับ
185 คันนะคะ
185เลยอ่ะครับ
เดือนที่แล้วพี่โด่งขายได้กี่คัน
เอาความจริงหรือความเท็จ
เอาจริงสิ
<laughs> ต่อหน้าเมียต้องบอกว่าจะน้อยไปก่อน
เอาต้องบอกสิได้กี่คัน
เดือนที่แล้วได้18คันนะครับ
เงินเหลือเท่าไหร่
เงินเหลือเท่าไหร่ อันนี้เริ่มจะเข้าเรื่องหรือเปล่า
ไม่อยากรู้
เงินเหลือเท่าไหร่
ก็เงินเหลือเท่าไหร่เงินเหลือเท่าไหร่อะ
เอาในบัญชีหรือในกระเป๋า
ในบัญชีตอนเนี้ย
ในบัญชีตอนนี้เหลือจะให้ดูไม่ได้นะคะ
ทำไม
เหลือเต็มบัญชี
อ๋อเหลือ
เลขศูนย์เต็มเลยครับ
<laughs>
<laughs> ก็เหลืออยู่อ่ะนะ เหลือพอออกไปข้างนอกได้นะ
ก็เหลืออยู่เนาะ ไปไหนอะ
เติมน้ำมันไปกินกาแฟ
แล้วก็ ไปคาราโอเกะ
คาราโอเกะอันนั้นมันของตาอยู่แล้ว
นี่คือชีวิตของเซลล์โด่งเลยนะคะโด่งสายเกะค่ะ
ครับ